สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะผมคือ Bobby Shelby นะครับแล้วก็สวัสดีชาว BLEACH Mobile ทุกท่านด้วยนะครับ โอเคครับก็วันนี้ก็ครบรอบ1อาทิตย์แล้วนะครับก็เป็นการล็อกอินครบ8วันแล้วนะครับสำหรับ ID สายฟรีนะครับที่สร้างมาใหม่นั้น มีอะไรคืบหน้าบ้างหรือเปล่านะครับโอเคไปดูกันครับเป็นกิจกรรมอันนี้นะครับน่าสนใจมากนะครับกิจกรรมวงล้อเนี่ยผมมี53อันนะครับเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันนะ ไอเม็ดทองทองเนี่ยเอามาจากไหนนะครับก็ เอามาจาก13หน่วยพิทักษ์นะครับก็ ให้พยายามลงทุกวันนะมันจะได้นะฮะ หรือซื้อเอาก็ได้นะครับโหเม็ดละ20เพชรเลยนะครับก็ มันแพงไปหน่อยนะผมว่าไปลุยกันนะฮะ อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ แบบว่าคนได้ของแรนะครับผมก็เคยได้ของแรอันนี้นะ ไปสุ่มกันครับทีละ10ข้าวปั้นครับผมใช้ไป นี่ไง ได้อะไรวะโอ้โหไม่ได้อะไรเลยไปต่อครับผม มันมีของแรจริงไหมเนี่ยนะครับ กดใช้ไปครับผมยังไงผมก็จะไปหายากอันหนึ่งครับ ไปลุยต่อถ้าไปอย่างเงี้ยโอ้โหอีไปไม่ได้ครับ เดี๋ยวก็ ไม่เหมือนจะเกลือนะผมว่าแต่ไม่เป็นไรมันเป็นของฟรีอ่ะไม่ต้องคิดอะไรมากนะสุ่มทีละครั้ง ก็พอได้ข้าวปั้นไป ไอ้นี่นะ พอได้ข้าวปั้นไป กด ไอ้นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูแล้วมันช่วงนี้มันคูณ2ด้วยนะครับในโหมด โหมดต่อสู้นะครับ เนี่ยโหมดต่อสู้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะคูณ2นะ นี่ลองกวาดล้างดูนี่ไงฮะคุณผู้ชมเห็นไหมกวาดล้างนี่เราจะได้ไอเทมพวกนี้คูณ2เลยเดี๋ยวผมจะลองดูนะฮะ มา4อันเองเหรอ นี่เห็นไหมปกติมันจะได้ทีละ1ทีละ2ใช่ไหมแต่นี้ได้2ก็จะคูณ2ก็จะเป็น4นะครับ คุ้มนะถ้าเอามาใช้ช่วงนี้นะครับพวก ข้าวปั้นอะไรพวกนี้นะถ้าใครเก็บไว้ ไป ก่อนอื่นนะฮะก็ ไปนี่ต่อก่อนกิจกรรมมูลคิโอร่านี่ก็หมดไปแล้วนะครับผมไม่ได้นะฮะผมสุ่มไป71ครั้งนะครับก็แอบสุ่มไปนะฮะ เนี่ยมี10ครั้งก็จะสุ่ม เฉยๆนี่แหละไม่มีอะไรฮะก็สุ่มเล่นๆครับผมไปลุยครับผม จะได้การันตีตัวหนึ่งตัวแต่ไม่รู้อะไร อ๋อเห็นแล้วได้ยาจิรุ เค็ม เรียบร้อยครับผมก็ค่อนข้างจะเกลือนะ <laughs> ไม่มีสีทองเลย ไปช่างหัวมันครับในยาจิรุนะครับเอามาคู่กับเค็มจังนะมาดูตัวละครกันครับก็ใน1อาทิตย์เนี่ย มันจะมีคลิปหนึ่งที่ผมเปิดได้อุคิทาเกะกับพ่ออิจิโกะโอ้โหผมก็นึกตั้งนานมันพ่ออะไรพ่ออะไรนะครับคุรุสกิอิชินกับ ตัวนี้ครับผม นี่โจชิโร่อุคิดาเกะนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูไล่ดูตั้งแต่ตัวแรกนะครับ ที่ผมปั้นนะครับ ผมไปเก็บสะสมไอ้ กิจกรรมอันนี้มานะฮะกิจกรรมคาร์นิวัลนะฮะคุณผู้ชมนี่ เห็นไหมผมได้แล้วก็ได้ เคมปจิมานะครับ ก็เลยเอามาปั้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างจะโหดนะ ตีแรงมากๆเลยนะฮะ ผมก็ใช้อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับระดับขั้นก็จะอยู่ที่ ขั้น 6 นะ ขั้น 6 นี่ครับผม นี่ฮะ ก็มาขั้น 6 แล้วอัพเป็นขั้น 7 นะครับดูคุณสมบัติบ้างนะครับ กรอบก็จะเป็นสีทองแล้วนะกรอบอ่ะ นี่ครับเป็นสีส้มแล้ว ไม่ใช่สีทองนี่สีส้มนะครับ อันนี้ก็รอนู่นนะฮะเวล 68 นะครับ แต่ว่าพวกของพวกนี้มันยังลงไม่ได้นะ พลังผมยังสู้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องอีกสักพักนะฮะคุณผู้ชม นี่ดู stat ก่อนนะครับ HP 101,000ครับ ATK 16,000นะครับ เกราะ 5,000 Def 2,400นะครับ แล้วก็ทำลายเกราะ 1,600 เกือบ 1,700นะฮะ ก็นี่ครับ อัพขั้นมาขั้น 6 นะครับ นี่ขั้นที่สำคัญก็จะมีขั้น 4 นะครับ สร้าง damage สำหรับอาชีพ AGI เพิ่ม 12% แล้วก็ขั้น 8 นะ เนี่ยเพิ่ม damage สำหรับสาย AGI 12% อีก ถ้าเข้าถึงตัวแบบทุบที โอ้โห ปุ้งปุ้งปุ้งโคตรเถื่อนนะฮะ ไปดูข้างในบ้างนะฮะ ข้างใน skill ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมไม่มีครับ ไม่มีเปลี่ยนนะฮะ อันนี้ไม่ใส่ครับ อยากได้ ATK มากกว่านะ DOT นี้รู้สึกว่าจะเป็นค่าหลบหลีกนะครับ แต่ไม่รู้จะใส่ทำไมเพราะว่า ค่าสมบูรณ์มันเยอะ มันแนะนำไม่ใส่ผมก็เลยใส่นะฮะ แล้วก็มันไม่มี Attack แบบสีม่วงเลย ก็เลยใส่ DOT ไปนะ เขตแดนนะครับ ก็ กระบี่ไร้นามของพี่แกนี่บวก 9 แล้ว เอ้ยบวกอะไรวะ บวก 8 แล้วนะฮะ จะบวก 9 นะครับ ผมจะบวกถึงขั้น 10นี่ขั้น 10 จะปลดล็อก skill มานะฮะ skill พวกนี้ก็ใช้น้ำยาเลียวนะฮะ นี่ ATK นะครับ นี่อันนี้นะครับ โอ้โห สุดยอดมากนะ เพิ่ม ATK 12% เนี่ย แล้วก็พลังทำลาย ATK 6% นะครับ อันนี้ก็ทำลายเกราะก็ใส่ไปก่อนนะฮะ เพราะว่ารีมันก็ไม่เจออะไรดีๆเลยเนี่ย เดี๋ยวลองรีดูสักครั้งแล้วกันนะครับ รีแทนตัวนี้นะ ไป นี่เห็นไหม ไม่มีอะไรดีเลยนะครับ เกราะกับเกราะ ไม่เอานะฮะ อันนี้ทำลายเกาะเพิ่ม138ผม175แล้ว โอเคตัวรองผมนะครับตัวรองก็มานะครับตัวรองเป็นผมยังใช้เป็นอุคิทาเกะอยู่นะ เพราะว่าคือมันอัพขั้นมาระดับ นี้แล้วนะครับนี่มันขั้น6แล้วนะ ก็เลยใช้อยู่นะครับเอาไปเป็น ทิ้งโล่นะทิ้งโล่ให้ ค่อนข้างจะ เอาเรื่องอยู่นะสำหรับการทิ้งโล่เนี่ยผมจะ ไปรีนี่แหละ ไปรีไปกวาดล้างไม่ใช่ไปรีนะครับไปกวาดล้างเอาชิ้นส่วนอันนี้มานะครับมาอัพขั้นนะเดี๋ยวค่อยไปกวาดล้างพร้อมกันก็ได้นะ ตัวที่3นะครับ ก็ยืนตำแหน่งที่3ผมใช้เป็น อันนี้นะครับ อุราฮาระคิสึเกะนะอุราฮาระคิสึเกะนะครับ ก็ skill ก็ มันเป็นตัว skill ไกลอ่ะผมก็เลยขาดตัวนี้ก็เลยใช้ไปนะครับแต่ว่า ผม เผอิญไปเปิดตั๋วฟรีได้ตัวนี้มาอีกนะครับก็ว่าจะปั้นนะครับแต่ว่ามันยังไม่ถึงนะครับ นี่อัพขั้นได้นะฮะ อันนี้ก็เอาไปเป็นตัวจับคู่นะครับเป็นตัวลิงก์นั่นแหละที่เขาเรียกกันนะครับ อันนี้ก็ลิงก์เคมปจินะ อันนี้ก็ลิงก์เคมปจิเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ลิงก์ ใครวะ ลิงก์อุราฮาระนะครับน่าจะใช่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ เฮ้ยใช่ป่าวะ โอ้ช่างมันนะครับ เนี่ยผมเปิดได้ตัวนี้มานะครับผมจะปั้นอยู่ตัวนี้โหดมากนะฮะอิซึกายะโทชิโร่เนี่ย มันยังกากอยู่นะตอนนี้ นี่เพิ่งขั้น4เองนะครับเดี๋ยว อันนี้ก่อนนะครับอันนี้ก็มีเยอะอยู่นะครับ คือพออัพได้นะครับแต่ว่า มันยังไม่สุดนะครับ ให้มันพลังเยอะกว่านี้ก่อนค่อยเอาไปใส่นะ อันนี้ก็ ปั้นมาเฉยๆนะครับก็ไม่ได้ใช้งานเลย
先に行きます。
น้องเนมก็โอ้โห ไม่มีอะไรครับนอกจากความน่ารักก็ประมาณนี้นะครับทีม3ตัว ต้องมาดูตรงนี้นะนี่ ดูตรงจับคู่ครับผม นี่ครับผมจับคู่เป็น2ตัวนะครับ นี่เป็น อิคาคุกับ <laughs> ยาจิรุยาจิรุนะครับ นี่ครับเพิ่ม ATK 17% แล้วก็คุณสมบัติพื้นฐาน 56% คือมัน ขั้น5นะคุณผู้ชมมันตามขั้นนะมันจะนับ ATK ตามขั้นนะครับถ้าผมอัพไอ้2ตัวนี้เนี่ย ตัวที่2ไอ้ตัวที่3นี่เนี่ย ตัวตำแหน่งที่2ก็เป็นจูชิโร่อุคิทาเกะนะฮะ นี่ครับหัวหน้าหน่วยที่เท่าไหร่นะจำไม่ได้นะ นี่เราก็ใช้เป็นชิโร่ โทชิโร่ลิงก์ไปก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยเอาไอ้ตัวนั้นขึ้นมานะ ส่วนตัวนี้นะฮะ ก็ยังไม่มีตัวจับคู่นะครับนี่จะเอาตัวนี้มาจับคู่นะ จะเอาโยรุอิจิมาจับคู่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมผมตอนนี้นะครับ ส่วนสมาคมเรานะครับก็ ค่อนข้างจะ รุ่งอยู่นะค่อนข้างจะรุ่งอยู่นะครับก็ เลเวล4แล้วนะครับแล้วก็สมาชิก60นะครับ60คนนะครับ คือตอนนี้มันก็ยังรับไม่ได้นะเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าใครที่ ไม่เล่นเกิน3วันนี่ผมขออนุญาตเตะ นะครับถ้ายังไงก็ ค่อยมาขอเข้าใหม่นะครับถ้าผมเตะไปแล้วถ้ายังเล่นอยู่นะขออภัยด้วยนะครับถ้าผ่านมาเห็นคลิปนะ ส่วนการสวมใส่ก็นี่ครับลงดันขยันลงดันลงอะไรมันก็ได้มานะฮะพวกนี้คือผมจะค่อนข้างจะขยันเล่นนะเหมือนดีดอะคุณผู้ชมผมเก็บทุกกิจกรรมเลยอะ เก็บทุก quest ทุกอะไรที่พอจะทำได้ผมจัดหมดเลยนะฮะคุณผู้ชมแทบไม่มีอะไรเหลือให้เล่นเลยนะครับ อันนี้ก็บทแห่งความทรงจำนี่ก็โอ้โห ใครไม่เล่นนี่ต้องบอกว่าพลาดนะ พยายามกดเข้าไปเล่นนะครับนี่ ผมก็เล่นแล้วแหละนะฮะมันจะได้พวก skill พลังเสริมมานะครับ นี่บวก strength คุณสมบัติตัวละคร damage เพิ่มขึ้น 20% นะครับแต่ไม่รู้มันเพิ่มทั้งหมดหรือเพิ่มเฉพาะในนี้ ผมคิดว่าน่าจะเพิ่มทั้งหมดนะครับแล้วก็อันนี้ก็แนะนำนะครับนี่ท้าสู้จำกัดเวลานะครับมารับไว้นะ รับตั๋วนะครับแล้วก็กดท้าสู้ไปเลยนะครับ นี่ผมเปิดบทที่5แล้วนะครับ พยายามเล่นนะของรางวัลเนี่ยอันนี้มันจะนับแต้มอันนี้ครับสีม่วงๆเนี่ย เห็นไหม อันนี้340แต้มถ้าเรากดได้นะครับ เรามี 3,900 แต้มนะครับถ้าเราชนะไป เราได้แต้มมาเราก็จะได้อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปสู้ให้ดูเลยนะครับท้าสู้ไป มันก็ไม่ยากอะไรมากมายนะ แล้วทำไมเพลงมันไม่ค่อยมันเลย มา ผมจะโหดมากครับผม พวกฮอนโลขี้กากพวกนี้มันสู้เราไม่ได้แล้วฮะ ผมเปิดไอ้จอสั่นนะครับมันได้อารมณ์ดีนะไม่บางคนอาจจะเมา <laughs> จะลายตาด้วย ปั๊ม โคตรลายตา ผมยังลายตาเลยนี่นะฮะไม่ต้องพูดถึงคนดูหรอก คนเล่นยังลายนะครับ แต่มันแบบอลังการดีอ่ะ ไอ้ใส่ ตั้ม ถ้าเราเล่นจนครบ ครบจนถึง บทที่5สุดแล้วก็ ถ้ามันมีตั๋วยังเหลืออยู่ก็กดกวาดล้างไปเลยก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ เก็บไว้ก็ได้เอาไว้เล่นบทใหม่นะครับ บทใหม่หมายถึงไงมันจะมี บททดสอบอันใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ เรียบร้อยครับผม ยังไงก็ มาขนาดนี้แล้วเอาให้มันสุดเลยเนาะ มา ไหนๆก็คลิปมันคงจะสั้นไปแล้วล่ะเราก็จัดให้มันให้สุดเลย ผมก็ไม่รู้จะสอนอะไรดีนะแต่แบบถ้าสอนแบบสายฟรีให้ทำอะไรผมก็แนะนำให้ทำ quest นะครับพยายามเก็บทุก quest นะถ้ามีเวลาเล่นจริงๆนะ และไอ้พวกไอ้ ดันที่เป็นช่วงเวลาเปิดตามช่วงเวลาอันนั้นนี่ได้ของดีนะครับก็พยายามให้เข้าเล่นนะผมก็บางอย่างวันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าเล่นนะตามเวลาเพราะว่าบางทีเรามาเล่นช่วงไม่ใช่ช่วงเวลานั้นนะครับ ค่อยๆเก็บ จริงๆ ผมเคยพูดหลายครั้งนะฮะเวลาจะเปิดหาตัวนะครับก็ดองไอ้ใบสุ่มใบส้มอ่ะ ไว้พวกกิจกรรมอย่างอุคิโอล่าเมื่อกี้ คือถ้าเราเปิดเปี้ยงป้างได้มามันจะเป็นอะไรที่แบบมันโหดมากอุคิโอล่าแบบ โคตรโกงอ่ะคุณผู้ชมเนี่ย เค็มจังผมไปลงไอ้อะไรสนามรบยมทูตแม่งเจออุคิโอล่ารูดทีเดียวจุดๆๆสอง skill ตายฮะคุณผู้ชมไม่โคตรแรง โคตรโกงด้วยอ่ะ นี่ผมอยากได้ไอเซนนะรอไอเซนเข้านะ บังไข่ มาเลยไอเซนก็ไอเซนเถอะ โอ้ยโอ้ยมันแรงฮะ โอ้ยจะตายผมจะตาย โอ้โหเกือบตาย ยากเหมือนกันนะ ด่านสุดท้าย นะ ที่เจอกับไอเซนเนี่ย ร่างอลันคา มันมีถึงเรื่อยๆนะครับนี่มีถึง 6,000 7,000 แต้ม โอ้ นี่วิธีการง่ายๆนะฮะเราก็ มันหมดน่าจะบทแค่นี้แหละเราก็กวาดล้างไปเลยนะครับ กวาดไปเลย5อัน นี่ครับเราก็จะได้แต้มมาฟึบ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  นี่เรียบร้อยครับผมมารับของรางวัลกัน รับ พรุ่งนี้ค่อยมากวาดอีกนะครับเพราะว่าเราสู้หมดแล้วนะ แต่ว่ามันหมดตั๋วหมดนะครับมันจะมีให้ขึ้นให้รับตรงนี้นะฮะ ไปดูผลประกอบการบ้างเราได้อะไรมาบ้าง ได้ตั๋วมาอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ของจิปาถะทั่วไปนะฮะ นี่อันนี้ไปลงบอสมานะฮะสะสมไปเรื่อยๆครับ เศษชิ้นส่วน โอ้โห ยูยาจิรุผม140โอ้เปิดได้โคตรจะบ่อยนะฮะ เม็ดถั่วเรามาซื้อของได้นะครับ ก็แนะนำนะครับจะซื้อ คัมภีร์นี้ไปเพิ่มเลเวลก็ได้นะครับแต่ผมอยากซื้ออันนี้มากกว่านะ ไม่ได้สุ่ม หรืออันนี้ก็ได้นะ แล้วแต่คนชอบนะครับขอซื้ออันนี้แล้วกัน แล้วได้อะไร ได้คัมภีร์มา อ๋อได้อันนี้น่าจะได้อันนี้มาอุ้ย เฮ้ย ผมว่าโหดนะค่าสมบูรณ์73เนี่ยไปดูกัน เอาดอทออก เนี่ยได้ค่าสมบูรณ์73มา โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ นี่ผมอยากได้มานานละ เห็นไหม แจ่มเลยเนี่ย ได้นี่มาอีก แทนไปเลย สมบูรณ์แบบมากขึ้นอ๋อมันสมบูรณ์แบบ อ๋อมันสมบูรณ์แบบน้อยกว่านะครับไม่เป็นไรครับเราอัด ATK เข้าไปครับผม อัด Attack นี่ตัว damage เราอะเราต้องอัด ไปดูสถานะมันก่อน stat อู้ ATK ขึ้น 20,000 แล้วเมื่อกี้ยัง 16,000 อยู่ใช่ไหมคุณผู้ชม โหขึ้นเยอะมากนะฮะ นี่ผมว่าเริ่มเถื่อนแล้วตอนเนี้ย เริ่มเถื่อนแล้วอัพขั้นตัวไหนดีอะ
私が出ます。
ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ damage หลังนะ ไปแล้วก็ไปลุยกัน พยายามมา อันนี้นะฮะนี่มันจะได้เศษชิ้นส่วนของไอ้ พ่อยิโกะนะ ไอ้ กวาดล้างพยายามมากวาดล้างผมพูดไม่ค่อยถูกอะไรวะเนี่ย ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับได้มา2ชิ้นส่วนเลย มันออกอันเดียวเองเหรอ ออกอันเดียวแต่ได้2ชิ้นนะครับเพราะว่าคูณ2คราวนี้ว่าจะมีห่อราคาพิเศษนะครับนี่ สามารถซื้อได้เลยเนี่ย ผมจะซื้ออะไรดีนะ เนี่ยจี้เนี่ยผมว่าคุ้มผมซื้อดีกว่า โอ้เลเวล3อะเอาไว้ไปตีบวกนะฮะ อันนี้ ซื้อแล้วนะครับ อันนี้ก็คุ้มนะครับปีก เอาไว้อัปเกรดนะครับ ซื้อไปเถอะ ตังค์ไม่ใช่ตังค์เรา เพชรฟรีนะครับ เพชรฟรี ได้มาอีก10ชิ้นก็มาหมุนไปเลยฮะ จะได้ของแรหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีเลยโถ มีชิ้นส่วนประดับหรูหรา ไปดูจี้หยกกันบ้างนะครับถึงระดับไหนกันบ้างนี่ฮะมันจะให้ตีบวกละเพราะว่าเราได้เลเวล3มา2ชิ้นเนี่ยตีเป็นขึ้นเป็นเลเวล4พลังบวกทีละ500นะเยอะมากนะฮะ อัปเกรด นี่540อันนี้ โอ้ยให้มันให้เปลี่ยนมันให้เปลี่ยน มา อัปเกรดไหมครับ อุ้ยบวกทีละ540นี่เยอะนะ เยอะมากนะครับโอ้ค่าพลังจะถึง500,000แล้วคุณผู้ชม ไวเหมือนกันนะ นี่เล่นมา8วันนะครับนี่เข้าวันที่8นะครับสายฟรีนะค่าพลังจะถึง500,000แล้วนะครับ ทำไงให้ถึง500,000วะ ไปเด็กอะไรไป <laughs> ผมพูดอะไรไม่รู้นะผมอ่านแบบ วัยเด็กของข้าจริงๆถูกใช้ผ่านรูคอนไก แล้วจากนั้นก็ ถูกรับไปเป็นลูกบุญธรรมของคุณนางโชคดีจริงๆแหละ อ้าวตอบไม่ถูกใจอีกเวนเลย อย่าลืมมาชงชานะครับจีบสาวแล้วก็ชงชานะ โอ้ย กดนี่ อันนี้จะเพิ่มพลังนะครับอันนี้เพิ่มพลังเหมือนกันนะ อุ๊ยกดโอมีการกระตุกนิดหนึ่งนะครับโอ้โหตกใจหมดเลยนี่เพิ่มพลังแล้ว ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ชงอีก กัญชาเยียวยาทุกสิ่งนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเพิ่มกัญชาถึงพลัง500,000เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากเลย เฮ้ย498888แล้ว มาชงอีกชงอีก ผมบอกแล้วป่ะกัญชาเยียวยาทุกสิ่ง คนละชาละ อันนี้มันชากินนะไม่ใช่ชาสูบ500,000แล้ว เห็นไหมเพิ่มเยอะนะอย่าดูถูกนะครับไอ้พวกเนี้ย จะอยากทราบเนื้อหาคนทดสอบเพราะอะไรน้องเนมเหรอ แล้วก็ชืบโอ้โหแม่นอย่างกระจับวางฮะ นี่เพิ่มมาอีก200สุดยอด ไอตัวพวกนี้ยังไม่ได้นะฮะ สนทนาไอตัวนี้นี่แบบโอ้โห ไอ ซุยฟงเนี่ย คุยกับมันยากนะ มันโกรธคุณผู้ชม ช่างหัวมันสรุปก็จะประมาณนี้นะครับโอ้โห ไงเล่นอาทิตย์หนึ่งนะครับได้ค่าพลัง500,000นี่ได้500,000นะ ถามว่าเยอะมันก็เยอะนะสำหรับผมอ่ะ เยอะมากเลยแหละนะครับ อีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งผมพลังก็ยังไม่ถึง600,000นะประมาณ500,000กว่าเหมือนกันนะครับขนาดตัวนั้นเล่นก่อนนะฮะ เล่นก่อนเกือบเป็นอาทิตย์เลยนะฮะ ส่วนตัวนี้คือ ค่อนข้างจะไวนะ แบบปั้นถูกวิธีด้วยนะครับคือเป็นแบบ ตัวนั้นมันเป็นตัวทดลองอ่ะตัวนี้แบบพอรู้หลักนะครับรู้หลักนิดหนึ่งแล้วก็พอไปได้นะครับค่าพลังก็เลยแบบ อย่างที่เห็นนะ500,000นะครับ ก็พยายาม อัดตัวหลักนะ
楽しくやろうぜ。
นี่โอ้ย อัพพลังก่อนนะครับพยายามอัดตัวหลักนะครับเนี่ยตัวหลักเอาไปเป็นตัว damage เนี่ย ตัวนี้แหละนะครับ
俺が先頭に立とう。
อันนี้ก็เป็นตัวรองนะ ตัวรองผมไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ แต่ก็พอได้พอได้
さて、行きましょうかね。
แต่เวลาลงก็คือมันจะ อันนี้นะครับ
望むところだ。
มันจะได้โล่นะครับได้โล่นะครับ2ตัวเนี้ย skill ช่วยเหลือเนี่ย
さて、
อย่างอุราฮาระ
締めと行きましょうか。
นะครับ skill ช่วยเหลือนะครับ สร้าง damage ตึงร่างเป้าหมายนะครับอันนี้ก็พอได้นะพอได้
俺に任せておけ。
อันนี้ก็จะ100,000แล้วนะครับตัวนี้ก็ 140,000
さあ、殺し合いだ。
เช็คอันดับนิดหนึ่งนะครับผมไปลงในสนามรบยมทูตผมเจอคนนี้แหละแม่งรูดผมทีโอ้โหหายอ่ะคุณผู้ชมแม่งรูด2ทีอ่ะ เขาฆ่าผมไป10กว่าตัวผมฆ่าเขาได้2ตัวโคตรเถื่อน <laughs> โอเคนะฮะก็ผมว่าคลิปนี้คงจะยาวแล้วแหละนะครับ ก็สำหรับใครชอบนะฮะสายฟรีนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะแล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะไว้มีอะไรที่ผมรู้นะครับค่อยมาแชร์ นะครับ คือผมก็ไม่รู้อะไรเยอะหรอกคือ channel ที่เขาเก่งๆเขาก็ทำให้ดูเยอะแยะนะฮะผมก็ไม่รู้จะสอนอะไรคือ เราก็ สายฟรีไปด้วยกันนะครับโอเคผมก็ลาคุณผู้ชม ไปแล้วนะครับ ลาไปพร้อมกับ SSR ตัวนี้นะฮะผมคิดว่าจะต้องเป็น SSR แน่นอน บายฮะคุณผู้ชม โอ้ย800ว่ะ